กูจะได้หวย42
ใช่
อันนี้ใครออก
กราบเรียนท่านคณะอาจารย์และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านค่ะ
You're welcome.
วันนี้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1
5/1
จะมาทำการแสดงแต่เอ๊ะ จะเป็นการแสดงเกี่ยวกับอะไรอะ
จะเป็นแนวดราม่า comedy หรืออะไรนะ
หรือว่าจะเป็นแนวหนังผี
อู้
แต่ว่าชื่อเรื่องเนี่ยไม่น่าจะเป็นหนังผีเลยนะ เพราะว่าชื่อละครของเราเนี่ยชื่อว่าไก่เทียมฟ้ากาเทียมหงส์ค่ะ
หรือจะมีไก่
หรือว่าจะมีหงส์แต่เอ๊ะทำไมชุดเราเป็น monster ล่ะ
งั้นอยากชมแล้ว
เราไปชมกันค่ะ ทุกท่านโปรดแสดงความเคารพ
เอาเหรอ เอา ไม่รู้ว่าศาสตร์พระราชาจะได้รีบ
ข้าวรพุทธเจ้า เอามาโนและศิรากราน พระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักรี พระสยามิน พระโยสยิงโย เย็นศิระเพราะพระบริวาร ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาลใด จงสฤษ จงสดังดังวังบริหารไทย ดุจเจอไทยชัย ชัย
นานมาแล้วมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งที่มีชื่อเสียงในวงสังคมมากมาย
แม่ขาฟ้าสอบติดมหาลัยแล้วนะ ตามจริงแม่ต้องซื้อรถให้ฟ้าได้แล้วนะ แต่ไม่เป็นไรฟ้านั่งรถเมล์ไปก่อนก็ได้
แหมดีนะลูก แม่ยังไม่ได้คุยกับพ่อเลยพ่อออกไปทำงานตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งด้วย แล้วแม่จะเอาเวลาไหนไปคุยกับพ่อเนาะ
โอเคค่ะไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ฟ้าไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยกี่โมงเลยเนี่ย8:30แล้วอาจารย์นัด9 โมงจะถึงไหมเนี่ยรถเมล์ก็ยังไม่มาโอ้ย จะถึงไหมนะจะถึงไหมนะ โอ้ยทำไงดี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  โอ้ยจะ9 โมงแล้วอีก10 นาทีจะถึงไหม ทำไงดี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  โอ้ย
แฮปปี้แลนด์สาย8
อ้าวรถเมล์ไปแล้ว
หน้าที่ทำงานของพ่อ
อ้าวพี่มาแล้วเหรอ พี่อะทำงานจนไม่มีวันหยุดแล้วจริงๆวันนี้ให้พวกผมดูเองก็ได้พี่ไม่ต้องมาหรอก
ได้ไงล่ะพี่ก็ต้องมาอยู่แล้วงานเล็กงานใหญ่อะเราก็ทีมเดียวกันนะ
ผมนี่อิจฉาพวกเองจริงๆเลยหัวหน้าเป็นถึงระดับสูงแต่เองต้องมาเป็นลูกน้องอีกพี่นี่ไอดอลผมเลย
โตเองก็พูดเกินไป เนี่ยอยู่บ้านคอยเฉยๆเป็นหน้าที่ลูกผู้ชายอยู่แล้วว่าแต่เองเหอะแต่งงานวันไหนอ่ะอย่าลืมให้การ์ดพี่ด้วยนะ
ได้เลยพี่
เมื่อฟ้าเดินทางถึงมหาวิทยาลัย
เมื่อยอะแกเมื่อไหร่จะถึงสักที ร้อนอะ เออ ฉันบอกให้หาหอยใกล้ใช่ไหม
ร้อนอ่ะใช่เออนั่นแหละ
เออฟ้าเมื่อไหร่แกจะขอให้พ่อซื้อรถให้กับพี่วะ
โอ้ยแกพ่อฉันก็งานยุ่งนี่เพิ่งไปรับผู้แทนสหรัฐอเมริกามาฉันไม่รู้จะว่างมาเรียนหรือเปล่าแต่ตอนนี้สายนะบาย
เออบาย จริงเมื่อวะแกที่ฟ้ามันพูดอะ
จริงก็บ้าแหละตอแหละสิพ่อมันก็รวยไม่ซื้อรถให้ลูกใช้ไปเถอะ
เออไปเถอะ
ฮัลโหลว่าไงคุณผมขับรถอยู่
คุณคะเย็นนี้รีบกลับบ้านนะคะยายฟ้ามีเรื่องจะคุยด้วย
อะไรอ่ะคุณโทรศัพท์ผมก็ซื้อให้ยายฟ้าไปอ่ะ
พอดีลูกอยากได้รถอะค่ะ
ยายฟ้ายังเด็กอยู่เลยเดี๋ยวได้รถไปก็ไม่สนใจตัวเองพอดี
คุณไม่คิดลูกจะอายแต่ฉันอายสังคมเราใหญ่หน้าตาครอบครัวเราใหญ่โตขนาดไหนคุณก็รู้คุณขับรถหรูหราแล้วปล่อยฉันกับลูกนั่งรถเมล์เนี่ยนะมันดักดานไหมคะคุณมันดักดานไหม
ต่ำไหม
เดี๋ยวไปคุยที่บ้านแล้วกันคุณผมขับรถ
ต่ำเนาะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมถือเอง
อยู่
อะไรแล้วก็ขับรถก็อะไรก็ไปที่บ้านนะคุณ
ดีกว่าอย่างนี้นะ มันต้องหมุนอ่ะ
แม่คะแม่เป็นอะไร
ต้องเสียสละไหม เอาไง
เดี๋ยวนึงนะครับ
หมุนขาหมุน
พ่อเป็นอะไร
ขาไป
แล้วไปหาพ่อ
เองจับไว้เดี๋ยวกูหมุนให้เองจับไว้จับกล้องไว้จับกล้องไว้
แม่ใจเย็น
ต้องใช้
อ้าวฟ้า นี่ข่าวว่าพ่อตายแล้วเหรอ เงินยังใช้คล่องอยู่ไหมจ๊ะชีวิตกูอย่าเสือก
ฉันอุตส่าห์เป็นห่วงแกนะ
เรื่องของแกแล้วกัน โอ้ยรถเมล์เมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมา มีนัดไปกินข้าวกับเพื่อนตอนเที่ยงนี้เนี่ย อีก5 นาทีเอง
ว่าอย่างนี้มันไม่เมื่อยนะ
เฮ้ยคุณครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับเฮ้ยจะตายไหมวะเนี่ยตายห่าแล้วไงอะ
นี่ฉันอยู่บนสวรรค์ใช่ไหม
นี่ครับคุณครับเป็นไรครับ
นี่ฉันอยู่บนสวรรค์ใช่ไหมถึงเจอเทพบุตรแบบคุณ
ผมจะหลอกขนาดนั้นน่ะคุณก็ยังไม่ตายนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมพาคุณไปโรงพยาบาลดีกว่าครับ
งั้นคุณอุ้มฉันสิ
โอ้ยมึงกินอะไรมาวะเนี่ย นี่ดีกว่า
โอ้ยนี่ฉันถึงโรงพยาบาลแล้วเหรอเนี่ย คุณหมอคะ เห็นผู้ชายที่มาส่งฉันไหมคะ
อ๋อเขากลับไปแล้วครับ
นี่คุณปล่อยเขากลับไปได้ยังไง รู้ไหมเเขาเป็นวุฒิสามีในเขาเฉลยนิยะสารแน่ที่หลังไม่รู้ไม่ต้องเสือก
แต่เท่าที่ผมรู้มาเนี่ย หน้าที่ของหมออย่างผมมีหน้าที่รักษาคนไข้ ถ้าคุณจะไปตามจับผู้ชายคุณก็ไปเอง
น้อยมึงจะพูดกับกูแบบนี้เลยเหรอตบกูเลยไหม
ถ้ากล้าก็ลองดู ผมจะให้นามบัตรนี้เขากับคุณ
มึงเอามาอย่างนี้เอามา เอาน้ำมันนี้
Fight two.
และได้คุยกันจนได้เป็นแฟนกัน
กิจค่ะวันนี้เราจะไปดูหนังเรื่องอะไรกันดีคะ
ฟ้าอยากดูอะไรเก๋ก็ตามใจหมดละค่ะ
งั้นเราไปกันเถอะค่ะ
ค่ะ
เมื่อฟ้ากลับถึงบ้าน
โอ๊ยถึงบ้านแล้วนะแม่ไปดูหนังมาเหนื่อยมากเลย
ทำไมเดี๋ยวนี้หัดทำกลับตัวปากบ้านดึกจังฟ้าหัดทำตัวตอแหลใช่ไหม
ถ้าแม่จะด่าฟ้าว่าตอแหลไม่ต้องย้อนกลับไปดูตัวเองก่อน
เออกูตอแหลแต่คนตอแหลคนนี้ก็เลี้ยงมึงแต่เด็กจนโตแล้วมาเถียงกูอยู่ตรงนี้ไง อีนางพลพี อีลูกไม่รักดี อีอับปรี จันไร
ตอแหลก็ตอแหลเถอะแม่ ถ้าฟ้าจะตอแหลตอนนี้ฟ้าจะตอแหลไม่ได้ถ้าฟ้าไม่มีเงิน
อะไรจากเงินกูอีกอ่ะมึงผ่านเงินกูไปเท่าไหร่แล้วฟ้า
เรื่องเรียนอ่ะแม่
เออรอก่อนแล้วกันทำงานก่อน
ไม่จริงนะแม่
เสียค่ะช่วงนี้กินหนูเยอะๆนะคะ
หนูอยากได้จิ๊บแน่นๆหนูต้องตามใจเสียนะห้ามดื้อนะครับ
ไม่ดื้อแน่นอนค่ะเสียอยากได้แบบไหนอะไรยังไงบอกหนูได้เลยนะคะ
ได้รอก่อนเดี๋ยวเพื่อนเสียตามไปสองคนแน่นแน่
โอ้ยเสีย ได้ค่ะ พร้อมเสมอ ถ้าเสียสนองหนูนะ
หน้าตา
ขอบคุณนะคะเสีย
โอ้เธอระวังม่านนะ ดึงดีๆดึงดีๆ
ฟ้าตื่นกูมาแล้ว
อะไรของแม่เนี่ยไหนละเงิน
อ่ะนี่เอาไป
โอ้ยแม่ฉันเจ็บนะนี่น่าไม่ใช่เงินฉันจะฆ่าแม่จริงๆด้วยแล้วไปทำอะไรมาสภาพอีกกระโดนเอา
ฉันทำอะไรเรื่องของกูเข้าใจไหม
ทำอะไรก็ได้แต่ไม่อย่าเป็นกะหรี่ละกัน
อาชีพพันนั้นน่ะฉันไม่ทำหรอก
เออ
หลังจากที่ฟ้าได้เงินของแม่มา ฟ้าก็รีบออกไปหาวีกิจ
วิกฤตค่ะ วันนี้ฟ้ามีความสุขที่สุดเลยกินได้ฟ้าแล้วอย่าทิ้งฟ้านะคะ
ผิดไม่ทิ้งฟ้าหรอกค่ะ
แม่คะแม่คะแม่อยู่ไหนเนี่ยแม่คะ ฟ้าต้องการเงินมากเลยแม่อยู่ไหนคะแม่คะ แม่คะแม่คะ โอ๊ย จะรีบไปผับจะถึงไหมเนี่ยช้าจังเลย แม่คะ
อะไรอีก
ฟ้ากลับมาแล้วไหนละเงิน
ไม่มี
อ้าวแล้วฟ้าจะเอาเงินที่ไหนไป
ก็ไม่มีไงฟ้าตัวปากไม่เป็นยังไง
นั่นคาน
ต่อมาฟ้าก็มาหาที่วิทยาลัยและนัดกับวีกิจ
2 ต่อ 2วิกฤตค่ะฟ้าเหงาเปล่าจังเลยค่ะ
จะให้วิกฤตทำไมล่ะคะ
เอาฟ้าเลยค่ะ
ยังไงอะคะ
ก็แบบตรงนี้อะค่ะเนี่ยตรงเนี้ยนี่ไงนี่ไงปากกล้วยแม่ตรงนี้เลยค่ะ
ก็ได้ค่ะ ไม่น่า พอแล้วนะคะพี่ไปแล้ว
โอเคค่ะเดี๋ยวฟังแต่
เดี๋ยวพี่ไปล้างตัวก่อนนะ
โอเคค่ะ โอ๊ย โอ๊ย บาร์ฉันอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอยู่ไหนเนี่ย
หานี่อยู่ใช่ไหม
เออใช่ขอบคุณมากแต่เสียงมันคุ้นๆนะ
เงยหน้าขึ้นมามองสิ
อ้าวแม่
ก็แม่มึงไง
แม่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เหรอ อีลูกเลว กูส่งให้มึงมาเรียนมาหาผัว
ฉันก็เห็นแม่ทำงานหนักฉันแค่อยากแบบช่วยแม่บ้าง
เหรอถ้ามึงอยากเบาเงินกูนักอ่ะ มึงก็ไปอยู่กับผัวมึงไป ไม่ต้องมาใช้เงินกู
ก็ได้ฉันไม่อยู่ก็ได้ไปเลยป้าหลังนี้ฉันไม่อยากอยู่หรอก
ไม่ต้องมาอยู่
หลังจากนั้น ฟ้าก็ได้ย้ายข้าวของไปอยู่กับวีกิจที่คอนโดของวีกิจ
พี่กิตค่ะฟ้าอยากไปกินโจ๊กหลังตลาดนะคะ
ได้สิครับไปสิคะไป
ไปค่ะ
เมื่อฟ้าเดินทางมาถึงตลาด
โอ๊ยร้านนี้ยังไม่เปิดอ่ะกิตจะกินอะไรดีโจ๊กก็ไม่ขาย ทำไงดีทำไงดี ไปเซเว่นกันดีกว่า
วันนี้ขายพวงมาลัยทั้งสี่พวงเลยไม่ยังไม่หมดเลย
พวงมาลัยนะคะพวงมาลัย3 พวง 50พวงเดียว10 บาท
ทำบุญทำทานให้ดิฉันด้วยนะคะ5 บาท 10 บาทก็ได้ ขอเถอะค่ะฉันขอเถอะค่ะ ขอเถอะค่ะ5 บาท 10 บาทก็ได้
กี่ อะไรเนี่ย
ฟ้า ฟ้าใช่ไหม ฟ้า
ไม่ใช่ กิตขาอย่าไปยุ่งกับค่ะ ไม่รู้จักค่ะสงสัยไม่มีที่ทำมาหากิน สงสัย เขาคงแบบ ไม่มีอะไรอะค่ะฟ้านี่กิต
คนอย่างเธอไม่ควรเกิดมาเป็นมนุษย์ จิตใจต่ำทรามเดียวกับสัตว์เดรัจฉานอยู่ไปก็รกแผ่นดิน จงไปชดใช้กรรมในนรกซะ ไป
ค่ะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะ ก็สะท้อนชีวิตของวัยรุ่นในปัจจุบัน แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความกตัญญู
ผู้ที่ไม่เคยกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ หรือบิดามารดา ก็ย่อมมักเจอกับความหายนะ
ต่อให้จะใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย หรือไม่เคยเห็นความหายนะก็ตาม แต่ตัวของคุณเองจะรู้ใจของคุณเอง ขออนุญาตใช้คำสามัญในการกล่าวถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ท่านยังดูแลสมเด็จย่าด้วยใจของพระองค์เอง ด้วยมือของพระองค์เอง ด้วยกำลังของพระองค์เอง แล้วทำไมเราคนธรรมดาสามัญชน ถึงจะรังเกียจที่จะดูแลผู้มีพระคุณบิดามารดาของเราเอง
นักเรียนฝ่ายชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1 ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นั่งลง